สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่ในช่อง Curfew px นะคะ วันนี้มาอยู่ในช่วงของการแกะกล่องอีกแล้ว เราไม่พูดคำว่ารีวิว เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้เลย เราก็ยังไม่ได้รู้อะไรเลย เนาะแต่ว่าเราแกะกล่องไปพร้อมกันเพื่อจะดูสินค้าตัวนี้เป็นไม้เซลฟี่ของ Huawei ค่ะ ไปดู intro ของช่องเลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ นี่ ห่อมาเลย ซึ่งรุ่นนี้มันมีมานานแล้วแหละ แต่ว่า เราอยากได้แบบนี้ ทำไมอยากได้แบบนี้ เดี๋ยวบอกให้ นะคะ ว่าทำไมถึงอยากได้รุ่นนี้ ตัวนี้ราคา 239 บาท ค่าจัดส่งของมามีก็คือฟรีนะ มี ปุ่มรีโมท มีขาตั้ง เวลาไปตั้งเนี่ยร้านอาหาร เราอยากจะถ่ายคลิปในร้านอาหารก็ได้นะ แล้วก็มีตัวนี้ นี่ เสียบ ไม่ต้องต่อบลูทูธเสียบแล้วก็กดชัตเตอร์ คลิกถ่ายรูปได้เลยเนาะ อ๋อเขามีป้ายราคาติดว่า 299 นะ แต่หมามีซื้อมาในราคา 239 เป็นสีดำ โอเค แกะเลย กล่องมาเรียบร้อยสมบูรณ์แบบดี แกะจากตูดไปเนาะ แกะไปพร้อมกับการ เปิดกล่องเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาซื้อของใน Shopee หรือ Lazada เนี่ย ทางร้านมักจะให้เราถ่ายวีดีโอด้วยเพื่อเป็นการดูว่า มันชำรุดจริงหรือเปล่านะเขาจะเปลี่ยนของให้เรา แกะออกมาแล้ว มีโลโก้ Huawei นะคะ ขอดูความ โอ้โห นุ่มลื่นมาก นะ ความแข็งแรงมีไหมมี ตรงนี้เป็นยางนุ่มๆด้วยนะคะ เป็นยางนุ่มๆ แล้วก็เป็นตัวกันลื่นด้วย ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะ มันไม่ดีดข้างหนึ่งหรือเปล่า อ๋อ โอเคดี เนี่ย เวลาเราถ่าย Vlog หรือถ่าย เซลฟี่ หรือว่าตอนนี้ถ่ายคลิปวิดีโอก็ใช้ตัวนี้เพราะว่า ตัวกล้องมือถือส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวกันสั่นนะ เราก็เลยใช้ไม้อย่างเงี้ยในการถ่ายได้เลย เดินถ่ายได้ ตัวนี้เดี๋ยวเป็นตัวต่อ หูฟังเดี๋ยวเราลองใส่เลย คราวนี้ไอ้ตัวมือถือที่เราใส่หูฟังเนี่ย มันจะต้องมีขนาด 3.5 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมามิจะแปะรายละเอียดเอาไว้ในคลิปนะ ว่าขนาดเท่าไหร่ถึงสามารถจะเสียบมือถืออย่างเงี้ยได้ นะคะ รูมันจะพอดีตัวนี้ นะ แต่ตัวนี้คือบอกว่ารุ่นเก่าเพราะว่ารุ่นใหม่ส่วนมากอ่ะเขาจะมีรีโมทตัวนี้ให้แล้วก็ต่อเชื่อมต่อกับ บลูทูธเป็นการเชื่อมต่อแต่เราไม่เอาเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราคิดว่า มีว่าการเสียบอย่างเงี้ยคือง่ายกว่ากับการแบบ เดี๋ยวจะถ่ายแล้วมาต่อบลูทูธคือเราใจร้อนนะเนาะเสียบปุ๊บได้เลย แต่ถ้าเราไม่เสียบเราก็จะถ่ายวิดีโอแล้วก็แค่เก็บตัวนี้เท่านั้นเองเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอกลางนิดนึงอย่าเพิ่ง ดึงออกก่อน เดี๋ยวนะ โอ้มันดึง คือมันหนืดดีนะไม่ใช่ อันนี้คือหนืดดี ความยาวก็ขนาดนี้แล้วก็ปุ่มกดอยู่นี่ ฟังเสียงปุ่มกดก่อน โอเค โลโก้ Huawei เหตุผลที่มามีบอกว่าเนี่ยตัวยืด แล้วก็บุนุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆกันลื่น เหตุผลที่บอกว่าสั่งรุ่นนี้เพราะว่าเนี่ยแหละขี้เกียจจะต่อบลูทูธเอาง่ายๆแล้วก็ตัวนี้ก็คือเสียบใช้ได้เลยเดี๋ยวมามีไปเอาหมวกโทรศัพท์ Huawei เนี่ยแหละ แต่เป็นรุ่นที่ไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวก่อนเรามาต่อดูนะตรงนี้เราก็ดูช่องได้นะว่าตัว ปุ่มเนี้ยเราสามารถเข้าไปได้ไหมเข้าไม่ได้ก็ขยับนะคะอย่างของมือถือซัมซุงของหมามีเนี่ย มันตรงนี้มันจะห่างเนี่ยตรงปุ่มเนี้ย ซึ่งมันเข้าไปอยู่ได้ถ้าเข้าไม่ได้เราก็ขยับหนีอันนี้รู้สึกจะเข้าไม่ได้ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ เสียบสิ มีว่า ร่องรอยอารยธรรม เสียบเข้าไปแล้วก็เปิดกล้องถ่ายรูป เนาะเพื่อนๆนี่ขันตรงนี้ นี่ ขันให้มันแน่นก่อนว่าเราต้องการเราตรงไหนสมมติเราต้องการเรานี่ระยะนี้ เราก็ขันให้มันแน่น เนี่ยได้ละ มันก็จะไม่ก้องแก้งไม่ก้องแก้งไม่กระดกกระแดก โอเคเดี๋ยวเราลอง ถ่ายรูปดู ได้แล้วนี่ไง อันนี้อีกหนึ่งรูป ได้แล้ว เราเข้ามาดูรูปถ่ายสิ เป็นยังไงบ้าง นี่คือรูปถ่ายที่เราถ่าย เนี่ยสบายมาก มีอีกอย่างที่หมามีอยากจะรู้จริงๆเลยก็คือสมมุติว่า ในกรณีที่คนบางคนอยากจะซื้อไม้ตัวนี้ไปถ่ายคลิปหรือถ่าย Vlog นะ ถ้าเราเสียบตัวนี้อยู่ เราสามารถอัดเสียงเราได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะ หมามีไปที่โหมดวิดีโอนะคะ เนี่ยเราอยากจะรู้ว่ามันอัดเสียงลงถ้าเราเสียบอยู่มันอัดเสียงได้ไหมลองดูนะอันนี้เรากดปุ่มนี้เพื่อถ่ายนะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่อง Curfew px นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ <laughs> เวลาพูดก็อย่างเงี้ยโอเคเราเป็นการเทสเราแค่นี้ก่อนเนาะ กดปิดเลย ปึ๊บ เราลองดูว่าเสียงเข้าไหมนะ
ก็อย่างเงี้ยโอเคเราเป็นการ test เราแค่นี้ก่อนเนาะ
เราเสียงเข้าเสียงเข้า
คนอยู่ในช่อง Curfew px นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ
โอเคตรงนี้ถือได้เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือเราต้องการแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะเดินถ่ายวีดีโอไปด้วย ก็โอเคได้ ว้าวฟินมากๆเลย239 บาทโอเคเลยนะคะวัสดุอุปกรณ์แข็งแรงดีนะคะอันนี้แนะนำสำหรับคนที่ อยากจะถ่ายภาพเดี๋ยวขอปิดก่อนนิดนึง ถ่ายภาพก็ได้ถ่ายวีดีโอก็ได้ในลักษณะของการเดินถ่ายเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยนิดเดียวข้อเสียที่จะบอกว่า คือบอกได้เลยว่ามันเป็นเราไม่รู้นะแต่คนอื่นอาจจะว่าเฉยๆแต่สำหรับมามีเคยใช้ที่มันเป็นแบบขาตั้งแล้วยกขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่แม่เหล็กอะแล้วพอเราย้ายมาอีกที่นึงอะ มันย้ายได้เลยแต่อันนี้เนี่ยสมมุติว่าเราอยู่เนี้ยเราอยากจะขยับมาตรงเนี้ย เวลาเรายกขึ้นมาเนี่ยมือเราต้องไปจับเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมเพราะถ้าเรายกขึ้นมาปั๊บเนี่ยแล้วเราก็ต้องมาเริ่มกางใหม่แต่ว่าของเก่าเนี่ยก็คือมันกางเลยกางได้เลยมันไม่ได้มีแม่เหล็กนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการย้ายก็คือต้องจับแต่ว่าลำบากมากไหมก็ไม่ใช่ นะเราได้อยู่อีกครั้งนะคะเมื่อกี้ที่เราถ่ายไปเนี่ยเราใส่มือถือ
เพิ่มเติมอีก
Huawei เข้าไปนะคะ กับไม้เซลฟี่ของ Huawei เนี่ยปรากฏว่าเวลาเราเสียบตัวนี้เนี่ย แล้วเรากดชัตเตอร์ในการอัดวิดีโอแล้วเสียงมันเข้าเวลาเราพูดแต่เมื่อใช้มือถือซัมซุงเนี่ย แทนแล้วก็กดอัดวิดีโอโดยเสียบตัวเนี้ยแล้วกดอัดวิดีโอไปเสียงเราพูดจะไม่เข้านะ ตัวนี้มันไม่ได้นะไม่ได้เพราะนั้นได้สำหรับการถ่ายรูป อย่างเดียวแล้วก็ถ่ายวิดีโอโดยที่มันเสียงมันไม่เข้า เนาะแต่ว่ากลับเป็นของมือถือของ Huawei เนี่ยได้อันนี้เราบอกไว้ก่อนเลยในกรณีที่ อาจจะมีคนอยากจะเอาไปถ่าย Vlog เนาะ ก็ตามนี้เลยก็คือเอาไว้ใช้ถ่ายรูปแต่ถ้าถ่ายวิดีโอคุณเสียบตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่มือถือของ Huawei ไม่มีเสียงเข้านะหรือว่า ใครที่ทำแล้วมันมีเสียงเข้าแนะนำมาที่คอมเมนต์ได้นะหมามีอาจจะไม่ได้ไปกดตั้งค่าอะไรหรือเปล่าหรือมันต้องใช้วิธีเข้าไปในมือถือแล้วไปตั้งค่าอะไรไหมเนาะถ้ายังไงบางคนมีผู้รู้แนะนำเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้ก็จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับตัวหมามีแล้วก็คนอื่นที่เข้ามาอ่านด้วยนะคะ ในส่วนนี้ก็คือความพึงพอใจก็โอเคในราคาเท่านี้เนาะ200 กว่าบาทแล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้เนี่ยก็ต้องคอยขันมันว่าเราใช้ในระดับองศาที่เท่าไหร่การขันตรงนี้ก็คือให้ความแข็งแรงของการ มือถือที่เราใส่ไม่กระดอกกระแดกนะใช้เสร็จแล้วเราก็เก็บเข้าไปตามนี้ โอเค ยังไงก็คลิปนี้ก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ ส่งต่อหรือว่าแชร์ให้เพื่อนที่กำลังจะซื้อ ไม้เซลฟี่Huaweiรุ่นนี้ก็คือรุ่น AF14 นี่มีนานแล้วแต่มันมีอยากใช้เนาะรุ่นใหม่กว่านี้ก็มีแต่อย่างที่บอกเราพึงพอใจอะไรเราก็อย่างนั้นการแกะกล่องวันนี้ก็แค่นี้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดติดตามช่อง Curfew px แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ